ผู้ปกครองบุกแจ้งความหลังนักเรียนแต่งไปรเวทไปโรงเรียนไม่ได้ จากสถานการณ์ล่าสุดของเมื่อวานวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้มีกลุ่มนักเรียนจำนวนมากนัดกันแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียน ซึ่งบางโรงเรียนก็อนุญาตให้นักเรียนแต่งไปรเวทไปเรียนได้ แต่ก็มีอีกหลายๆโรงเรียนที่ไม่อนุญาต พร้อมกับได้เรียกเข้าห้องปกครองเพื่อเรียกผู้ปกครองของนักเรียนดังกล่าวมาตักเตือนและดูแลกันต่อไป แต่ล่าสุดทางเพจนายศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ นักวิชาการและผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังถูกผู้ปกครองแจ้งความละเมิดสิทธิ เดือดลูกห้ามถูกเข้าเรียนเพราะไม่ให้ใส่ชุดนักเรียน หนึ่ง ธันวาคม ผู้อำนวยการโรงเรียนหอวัง ถูกผู้ปกครองแจ้งความละเมิดสิทธินักเรียน บุกสน.พหลโยธิน ระบุบุตรชายไม่ได้สวมเครื่องแบบ ทั้งที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเคยระบุว่านักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ ทำให้บุตรชายถูกละเมิดสิทธิ จึงขอแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน